พวกมึงรู้ใช่ไหม ว่าเหยียบตีนใครอยู่
ปล่อยกันออกมาแล้วครับสำหรับตัวอย่างเสือหนังภาคแยกจากจักรวาลขุนพันธ์ผมเรียกครับว่านี่เป็นหนังฮีโร่ไทยที่เราโคตรภูมิใจอีกเรื่อง ตั้งแต่ภาค 3 ที่ปิดไตรภาคของหนังขุนพันธ์มีฉากที่ทำให้เราขนลุกอย่างบ้าคลั่งในฉากการรวมตัวกันของเหล่าเสือและขุนพันธ์ในฉากสุดท้ายนั่นเองครับ ครั้งนี้เสือจะเป็นการเล่าเรื่องของพวกสี่เสือ ทั้งเสือใบ เสือดำ เสือมเหสวน และเสือฝ้ายครับ ก่อนจะไปสู้กับท่านขุนนั่นเอง เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาแกะตัวอย่างนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ บอกไว้ก่อนครับว่านี่คือการเดาล้วนๆนะครับ ตัวอย่างเนี่ยจะเปิดมาที่ใบปลิวประกาศจับเสือครับ ซึ่งเราจะเห็นครับว่ายุคที่เกิดขึ้นในหนัง เสือโคตรจะชุกชุมโจรน่าจะเต็มบ้านเต็มเมือง แล้วถ้าเราซูมเข้าไปดีๆครับ เราจะเห็นในใบประกาศพวกนั้นเนี่ย มันจะมีราคาของพวกโจรเสือต่างๆ ที่ตั้งประกาศจับครับ ซึ่งมีตั้งแต่ระดับ 50 บาท 100 บาท 250 บาทครับ ซึ่งในฉากถัดไปครับ เราก็จะได้เห็นใบประกาศจับของสี่เสือตัวหลักนั่นเอง ซึ่งแพงกว่าโจรเสือทั่วไปครับ โดยเสือใบเสือดำเสือมเหสวนครับ โดนตั้งราคาที่ 500 บาท ในขณะที่เสือฝ้ายครับ แพงสุดในบรรดาใครครับ ด้วยราคา 700 บาท ซึ่งนี่นะครับน่าจะเป็นการบอกเขาว่าสี่เสือที่แพงกว่าชาวบ้านเขา เพราะมีฤทธิเดชและน่ากลัวที่สุดในยุคนั้น ข้อสังเกตอีกอย่างที่น่าสนใจในใบประกาศจับครับ เราจะเห็นชื่อของกรมโฆษณา ซึ่งถ้าอิงตามประวัติศาสตร์จริงเนี่ย กรมโฆษณาเป็นชื่อเก่าของกรมประชาสัมพันธ์ในปัจจุบันครับ ซึ่งใช้ชื่อนี้ตั้งแต่ปี 2483 ถึงปี 2495 ทำให้ยุคของในหนังครับ น่าจะเกิดในช่วงนั้น สอดคล้องกับไทม์ไลน์ของหนังขุนพันธ์ในภาคแรก ที่เกิดขึ้นในปี 2483 ที่ท่านขุนของเราเนี่ยถูกส่งไปให้ปราบโจรใต้อย่างอันฮาวิยาลู ทำให้หนังเรื่องเสือครับ อาจจะเป็นเหตุการณ์รอยต่อของหนังขุนพันธ์ภาคแรกก็เป็นได้ครับ ฉากถัดมาครับเราจะเห็นตัวละครใหม่ที่นำแสดงโดยพี่ต้อมพลวัตหรือทุกคนน่าจะรู้จักเขาครับจากละครเลือดข้นคนจางนั่นเอง รอบนี้เนี่ยพี่ต้อมจะมารับบทอะไรยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดครับ รู้แค่ว่าในซีนนี้เนี่ยน่าจะเป็นการประชุมของวงข้าราชการอะไรบางอย่าง ซึ่งผมเดานะครับว่าพี่ต้อมน่าจะเป็นคนใหญ่คนโตที่ต้องมาพัวพันกับพวกสี่เสือนี้ และฉากถัดมาครับเราจะเห็นแผ่นหลังที่เต็มไปด้วยรอยสักยันต์ซึ่งชาวเน็ตเนี่ยเดากันว่าน่าจะเป็นพี่ท็อปทศพลครับนักแสดงจากเรื่องวัยหนุ่มนั่นเองครับโดยพี่ท็อปเนี่ยจะมาร่วมแสดงในหนังเรื่องเสือด้วยและพี่เป้อารักษ์ครับแกเคยบอกไว้ในรายการหนึ่งว่าพี่ท็อปเนี่ยจะเป็นตัวโกงที่โคตรเก่งในหนังเรื่องเสือครับ
คุณท็อปทศพล
ท็อปเป็นตัวโกงโกงโกง โกงแต่เก่งมากเลยเก่งจากไหนไม่รู้
ทีนี้เรามาดูกันที่แผ่นหลังกันครับเราจะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยเป็นรอยสักยันต์ยักษ์หน้าใหญ่ครับซึ่งในความหมายเนี่ยน่าจะมีไว้เพื่อคุ้มครองป้องกันภัยแล้วก็ป้องกันคุณไสยรวมถึงสร้างบารมีให้ตัวเองดูน่าเกรงขามครับนอกจากนี้นะครับรอบๆหลังเนี่ยยังมีรอยสักยันต์อีกเพียบครับซึ่งผมเดานะครับว่าตัวละครเนี่ยแม่งต้องเก่งมากๆซึ่งน่าจะเป็น last boss ครับที่ทั้งสี่เสือจะต้องเผชิญหน้าอย่างแน่นอนครับ และต่อมาครับเราจะเห็นเสือมเหสวนที่นำแสดงโดยมาริโอเมาเลอร์คนเดิมอยู่ในห้องล้างรูปครับซึ่งเหมือนสืบเสาะอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งก็แน่นอนครับอย่างที่เราทราบกันดีในหนังขุนพันสามเนี่ยอาชีพของเสือมเหสวนคือนักข่าวและชอบถ่ายรูปนั่นเองเพราะฉะนั้นครับในหนังเรื่องเสือเราอาจจะได้เห็นเขาทำอาชีพนักข่าวในช่วงแรกเริ่มก็เป็นได้ครับ ถัดมาครับเราจะได้เห็นเสือดำที่กำลังไฟขับกับคนอยู่แบบเดือดๆครับบทนี้รับบทโดยโตโน่คนเดิมครับเดาครับว่าในหนังเรื่องเสือเราจะได้เห็นมุมมองของเสือดำในช่วงที่เขากำลังเริ่มต้นแก่งกล้าในด้านวิชาทั้งฉากในการเพิ่งเริ่มสักยันต์เพิ่มในมือครับแล้วก็การหาเรื่องไฟขับกับชาวบ้านนี่น่าจะเป็นเสือดำยุคบุ่มบ่ามอย่างแน่นอนใดๆคือทรงผมนี้โคตรจะเท่ครับ แล้วจะเป็นยังไงครับถ้าเสือต้องมาล่าเสือกันเองเป้อารักษ์กลับมารับบทเสือใบในตัวอย่างนะครับเราจะเห็นเสือใบสวดคาถานะโมพุทธายะที่เราคุ้นเคยกันดีกับกระสุนคดของเขาครับที่แค่มองเห็นตัวก็เด็ดหัวทุกเป้าหมายซึ่งคนที่เสือใบเล็งไม่ใช่ใครไหนครับแต่เป็นเสือมเหสวนนั่นเองโดยเราจะเห็นด้วยว่าที่ตัวของเสือมเหสวนนั้นก็กำลังอมพระมเหสวนหนีจากกระสุนคดที่ตามเขาอยู่นั่นเองครับ ซึ่งย้อนให้นึกครับว่า skill ของเสือมเหสวนคือพระมเหสวนที่พกไว้และอมเพื่อมีพลังในการเบี่ยงกระสุนและหลบทุกอาวุธนั่นเองครับ
พวกมึงรู้ใช่ไหม ว่าเหยียบตีนใครอยู่
พวกมึงรู้ใช่ไหมว่าเหยียบตีนใครอยู่เป็นการเปิดตัวที่โคตรจะเท่และน่าขนลุกมากๆครับสำหรับเสือฝ้ายในวัยหนุ่มที่รับบทโดยพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นั่นเองซึ่งก่อนหน้าในหนังขุนพันธ์ครับเราจะได้เห็นผู้พันเบิร์ดในบทนี้ซึ่งในตัวอย่างนี้ครับเราจะได้เห็นอาวุธประจำกายของเสือฝ้ายนั่นก็คือปืนลูกซองนั่นเองครับ นอกจากนั้นครับเรายังจะได้เห็นการปะทะระหว่างเสือฝ้ายกับเสือใบอีกด้วยบอกเลยว่าคงตีกันทั้งเรื่องครับ นอกจากนั้นยังไม่พอครับ เสือฝ้ายปะทะเสือใบไปแล้ว มาถึงคราวที่เสือดำจะปะทะเสือใบบ้าง ในตัวอย่างครับ เผยซีนของเสือดำที่กำลังพยายามสลายกระสุนคดของเสือใบ ซึ่งน่าจะเป็นคาถาเสกฝุ่นอาคมที่เราได้เคยเห็นกันในขุนพันสามครับ ซึ่งในซีนนี้ครับ เรากำลังจะเห็นกระสุนคดที่กำลังเลี้ยวเข้าหาเสือดำแล้วเสือใบกำลังจะวิ่งจัดการด้านหลังอีกที และสุดท้ายกับซีนที่โคตรเดือดครับ นั่นคือการที่เสือฝ้ายต้องต่อกรกับทั้ง3เสือ โดยใช้คาถาณจังงังที่เราได้เคยเห็นในขุนพันธ์ภาคก่อนครับ
วาโทโนอามามะวาวาเฮ้ย
โดยเราเนี่ยจะเห็นเสือฝ้ายโดนทั้ง3เสือรุมอยู่ ประกอบไปด้วยเสือใบเสือมเหสวนและเสือดำครับ และเขาก็ได้ใช้คาถาณจังงันทำทั้ง3เสือปลิวว่อนไปเลยทีเดียว ผมเดาว่าไอ้ฉากห้องโถงนี้น่าจะเป็นซีน battle ของสี่เสือกันเองที่น่าจะดุเดือดมากๆอย่างแน่นอนครับ และนี่เป็นการแกะตัวอย่างแรกของภาพยนตร์เรื่องเสือครับ ซึ่งเป็นหนังไทยที่ผมว่าทุกคนน่าจะรอดูกัน เพราะหนังไทยสไตล์แอคชั่นแฟนตาซีและเป็นแฟรนไชส์อีกเนี่ยแทบจะหาดูได้ยากมากครับ ยังไงเดี๋ยวเราตามกันต่อในตัวอย่างเต็มกันครับ ว่าเขาจะงัดอะไรมาให้เราได้ดูอีก ส่วนใครได้ดูตัวอย่างแรกของเสือแล้ว คิดยังไง มีอะไรอยากแชร์เพิ่ม สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
พวกมึงรู้ใช่ไหม ว่าเหยียบตีนใครอยู่